สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ก็คือจะมาแจ้งเกี่ยวกับเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยของปี หกหกทับหกเจ็ด ก็คือเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยค่าตัดอ้อยสด เพื่อที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะคะ ก็คือหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ หรือว่ากอนนะคะ ที่มีการประชุมกันออกมา ก็ได้เคาะสองมาตรการอย่างที่ได้ทราบกันนะคะ ซึ่งในนั้นไม่ได้กล่าวถึงค่าตัดอ้อยสดของปีที่แล้วนะคะ ก็คือปี หกหกทับหกเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงแต่อย่างใดจนถึงทุกวันนี้นะคะ ยังไม่มีใครได้ออกมาชี้แจงในเรื่องเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ซึ่งจะมีการจ่ายค่าตัดอ้อยสดให้ หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยนะคะ สำหรับปีนี้ก็คือปี หกเจ็ดทับหกแปด นั่นเอง มาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยค่าตัดอ้อยสด ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะได้ หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยนะคะ สำหรับปีนี้ค่ะ ซึ่งเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทบางท่านยังไม่ได้รับเลยนะคะ เสียงส่วนใหญ่นะคะ สำหรับชาวไร่อ้อยฟังกันดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจไหนหรือว่าในช่องไหนช่องทางการสื่อสารต่างๆ ก็ส่วนมากจะมีคอมเมนต์จากชาวไร่อ้อยนะคะ ว่ายังไม่ได้เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย ของปี หกหกทับหกเจ็ด เลยนะคะ ส่วนปี หกเจ็ดทับหกแปด นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการตัดอ้อยสดหรือการเผากันแน่นะคะ ซึ่งทางช่องเองก็ขอเป็นช่องทางเล็กๆก็แล้วกันนะคะ ที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวไร่อ้อยเผื่อท่านผู้ใหญ่ทุกท่านผ่านมาเห็นนะคะ ว่ายังไงก็ชาวไร่อ้อยทุกท่านที่ตัดอ้อยสดที่เข้าร่วมโครงการสนองนโยบายของรัฐบาลนะคะ ก็คือตัดอ้อยสดก็อยากจะได้เงินชดเชยในส่วนนี้ เพราะว่าอ้อยสดตัดยากมากนะคะ บางพื้นที่หรือว่าบางไร่นะคะ ไม่สามารถที่จะนำรถตัดใบอ้อย หรือว่าตัดอ้อยสดได้ ก็ใช้แรงงานคนซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ยังไงก็เอาใจช่วยให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านนะคะ ทางช่องเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ